ข้าวที่ไปไหว้นะคะ ทุกครั้งนะคะ ของญี่ปุ่นเนี่ยจากที่ย่าเคยสอนจะไม่ใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะคะ แล้วก็ข้าวนี่ก็ต้องพูนๆนะคะ ปกติก็จะทำแบบมีข้าวแล้วก็มีกับข้าวนะคะ แต่ว่ากับข้าวทั้งหมดก็จะเป็นเหมือนอาหารเจอะไรอย่างนี้นะคะ คือแบบว่าไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ อันนี้เป็นสลัดนะคะ สลัดโกโบนะคะ อันนี้เป็นผักดองเนาะ ผักดองที่นันทำเองนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ก็เป็นมิโซะชิรุนะคะ มีชากับน้ำเปล่านะคะ ป้าปาหมดเลย ให้ป๊าป๊าเอาไปไหว้นะคะ เดี๋ยวแนนจะทำอย่างอื่นต่อ นี่จะเป็นของที่เราซื้อนะคะ แล้วก็เวลาแขกมาเนี่ย แขกเขาก็จะใส่ซองมาใช่ไหมคะ เราก็จะเอานี้คืนนะคะ ก็คนละกล่องนะคะ ก็มาไม่เยอะนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้เชิญใคร ก็เฉพาะญาติๆที่สามารถมาได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้โคโรนาด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะเตรียมไปไหว้นะคะ ตรงโอฮากะนะคะ หรือว่าตรงเป็นหลุมศพของปู่ย่านะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าดังโงะนะคะ แล้วก็มีธูปเทียนนะคะ แล้วก็ไม้ขีดไฟนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือดอกไม้นะคะ อันนี้นะเราก็เตรียมไว้แล้วแหละ あきよ何してるの？ก็มาถึงวัดแล้วนะคะ แล้วก็รอพระทำพิธีให้นะคะ ประเพณีญี่ปุ่นก็คือเราเป็นคนในครอบครัวนะคะ จะต้องนั่งหน้าสุดนะคะ ถึงแนนจะเป็นสะใภ้นะคะ ก็ต้องนั่งด้านหน้านะคะ
うんぬんオンスワハンバシトサラマタナマスワハンバシトカン。オンタタニヤトドハンバヤスワカン。オンハンドボドハンバヤスワカン。オンバゾロドハンバヤス。オンバザラニハラシハ。三回徳司祭のさ健康でまつつい。
ที่ญี่ปุ่นนะคะ ในการทำพิธีต่างๆนะคะ เขาก็จะเริ่มต้นจากคนในครอบครัวนะคะ ถึงแม้ว่าแนนจะเป็น สะใภ้นะคะ แนนก็จะได้ทำพิธีต่อจากสามีนะคะ เพราะว่าเขาให้เกียรติถือว่า เราเป็นคนในครอบครัวนะคะ แนนทำเสร็จลูกแนนทำเสร็จแล้วถึงจะเป็นน้องสาวนะคะ ซึ่งเขาเหมือนกับว่าคือแต่งงานออกไปแล้วก็เหมือนกับเป็นคนอื่น แล้วคือคนในครอบครัวเนี่ยสำคัญกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในการทำพิธีตั้งแต่งานศพนะคะ หรือว่า จนถึงตอนนี้นะคะ แนนก็จะได้ทำพิธีอย่างนั้นมาตลอดเลยนะคะ แนนก็เพิ่งมารู้แล้วก็เพิ่งมาเรียนรู้นะคะ ซึ่งต่างจากไทยนะคะ เพราะว่าที่ไทยไม่ว่าจะเป็นงานอะไรหรือว่าถ้าเรียบเรียงความสำคัญเนาะ ถ้าเป็นที่ไทยเขาก็จะให้แบบว่าพี่คนโตก่อนแล้วก็เรียงลำดับมาใช่ไหมคะ
硬いよ。 <laughs> どれ？
ทำพิธีเสร็จไวนะคะ ก็เลยกลับมานะคะ ดื่มชาที่บ้านนะคะ เพื่อรอเวลาที่จะไป ทานอาหารที่ร้านอาหารนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านที่เราจะมากินข้าวกันในวันนี้นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้าเป็นร้านขายผักนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบว่าที่จัดงานนะคะ เวลามากินข้าวกินอะไรกันอย่างนี้นะคะ
เข้าไปทานข้าวกันข้างในนะคะ ป๊าป๊าก็จะเอาของชำร่วยนะคะ ไปให้ทุกคนที่รถนะคะ เพราะว่าจะได้เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนเข้าไปทานข้าวด้วยกันนะคะ ที่เราเลือกร้านนี้นะคะ เพราะว่าเป็นร้านโปรดของปู่ย่า เพราะว่าเป็นเพื่อนของปู่กับย่านะคะ ก่อนที่จะทานนะคะ ก็จะให้ญาติๆนะคะ พูดถึง ปู่กับย่านะคะ เพื่อระลึกถึงท่านนะคะ
เค็มไป ถ้าเป็นงานศพ งานสีดำนะคะ ก็จะไม่ใช้คำว่าคำไปนะคะ จะใช้คำว่าเค็มไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน หลังจากที่เสียแล้วนะคะ ถ้าเป็นใช้ ในงานเลี้ยงสังสรรค์ก็จะเรียกว่าคำไปนะคะ เป็นลูกพลับนะคะ เอามาทำอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ありがとうございます อันนี้เป็นซาชิมินะคะ ญี่ปุ่นเนาะก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้เทมปุระนะคะ วิธีการกินก็คือจะเอาไตกงนะคะ หรือว่าหัวไชเท้าขูดเนี่ยใส่ลงไปในนี้นะคะ แล้วก็เอานี้จิ้มแล้วก็ทานนะคะ อันนี้เป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดนะคะ อิโมนินะคะ
高くないけど、今日の季節がすごい。
อันนี้เป็นข้าวหุงมัตสึตาเกะนะคะ ปีนี้เนนไปเก็บไม่ได้เนาะ แต่ก็เพื่อนให้กินมาดอกหนึ่ง วันนี้ที่ร้านนะคะ ก็เลยก็มีนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่ปู่กับย่านั้นชอบนะคะ เป็นเพื่อนของปู่นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นร้านขายผักแบบนี้นะคะ これこれこれ美味しそう。これ赤い。これ買おう。อันนี้หัวละ100 เยนนะคะ これ何？มีขแขนงกะหล่ำด้วย
本当に好きだったけど、ハバネロ。
สามีบอกว่ามันจะควรจะกินอันนี้เผ็ดมาก เธอจะให้ฉันตายเหรอ นี่ ดอกไม้ ทุกคนก็กลับหมดแล้วนะคะ ก็รอจ่ายตังค์อยู่นะคะ เพราะว่า ทุกคนก็จะใส่ซองมาใช่ไหมคะ อันนี้ตามธรรมเนียมของคนญี่ปุ่นเนาะ เขาก็จะเอาเงินใส่ซองมาให้เรานะคะ แล้วก็ เราก็มาเลี้ยงอาหารเขานะคะ ก็จะเป็นธรรมเนียมอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาเลี้ยงอาหารเขา แล้วก็ ซื้อของคืนให้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ธรรมเนียมของคนญี่ปุ่นเนาะ เวลามาร่วมงานหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
หลังจากที่เราส่งแขกกลับหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็จ่ายเงินค่าอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ